ข้าเอ้ยปู่ย่าตายายนะ วันนี้จะทำบุญส่งให้ปู่ย่าตายายกลับถิ่นฐาน
เออ เอาก็สามนะ
มาพัก
ลองไทย
2-3 คืนละ
อ่า
วันนี้ขอให้
ครับผม
ท่านกลับด้วยความปลอดภัยนะ
สาธุ ลองไทย
ขอให้เจ็บใครได้ป่วยเจ็บขาเจ็บแข้งใครก็ฝากเข้าไปนะ
เออไปดีไปดีเอาทุกข์เอาโศกก็ไปด้วยนะมีความสุข
ปู่ย่าตายายนะ
เออ สาธุ
ได้ใครได้จะส่งให้กลับบ้านกลับช่องนะ
กลับบ้านกลับช่องแล้ว
กลับไปปลอดภัยนะ
อ่า
คนอยู่นี่ก่อนมีเรี่ยวมีแรงกันนะ
คนอยู่อยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้ร่ำให้รวยไม่ต้องร่ำรวยเท่าไรต้องอย่าเจ็บอย่าป่วยกันเด้อ
สาธุสาธุ
ใคร ป่วยก็เอาไปนะ
เอาละ
ไล่ก็ไปเถอะ
เจริญรุ่งเรืองเนาะขึ้นนะโมเนาะนะโมสวดเจริญสวดมนต์กันก่อนเนาะที่ส่วนกุศลนะ เดี๋ยว ตั้งนะโมแล้วก็สวดกันไปเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทธ ภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา หิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย ชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมฆรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนิน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเลกมภิยุตชิตสัพพรติงโครัมปนา กมทัตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ครานินาราคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทัง ระวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตวานกัตถมุตลังอิวะคัปพินิยาจินจายทุตถวจนังชนกายมัต สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญา ปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุจขังวิพุทังมหิเทง พระพุทธเขนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหทิติปุจเข ทหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิตถิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะ คารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเต ทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย รุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธ นางอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุโหติตังสุข สุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรม ปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเทปทาขิเนจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาวนาภิรตาตุขาชันตุเทวตาคตา ภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชนรักขังพันธามิสัพพาโสพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพ ครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพ ครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต เรียบร้อย สาธุ
ขออย่าให้เขาเจ็บเขาป่วยเขาไข้กันนักหนาเอาไปด้วยฝากไปด้วย
สาธุ สาธุ
ไปแล้วนะ
สาธุสาธุ
เนินไปไหนอ่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขละสาธุสาธุ
เนินไปเลย
ใครลากดูใครลาก เดี๋ยวกดน้ำลุงไทย เดี๋ยวกดน้ำก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวกดน้ำยังไม่ไปเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่ ได้เลยได้เลย
เอาไปก่อนเนี่ยเรากรวดน้ำ
ยังไงดีกด
อันนี้ไปก่อนแล้วกรวดน้ำใส่ทีหลังไง
เดี๋ยวกดน้ำทีหลังทีหลังได้
เดินทางอ่ะเดินทางกันแล้วเรากรวดน้ำตามไง ไปเลย
ไปละกลับไปละกลับไปละ น้ำกดน้ำลงไทยน้ำเลยหรือเปล่า
เกียนมาก่อนเดี๋ยวควายยังไม่มา ดีได้เนี่ย
น้ำนี่ก็ได้กดลงดินเลย
ทางนั่นแหละไม่มีอะไรละอีมีนาอีมีนอกตักน้ำใส่กระบอกกระทอกลงดิน
ตักน้ำ ลง ดิน
ผีปู่ผีย่าผีตามากินปัตโมสุโข
ตามมากิน สาธุ ปู่ย่าตายาย
เอายังไม่ทันว่าเลย
เจริญรุ่งเรืองลูกหลานเจริญรุ่งเรือง
ยังจะ สาธิตให้ฟังที่เรา
หลานตำรวจไม่ยอมรับไว้บังเลย
ก็นี่แหละตะยวดอ่ะ ต้องมา
เออ
เอากากขวดน้ำนะ
กวดน้ำครับครับ
อามีนี่อะไรที่ตะกี้ไว้
อิมินาอิมินอก
อีมีนาอีมีนอก
อิมินาอิมินอก
ตักน้ำใส่กระบอก
ตักน้ำใส่กระบอก
ถอกลงดิน
กระถอกลงดิน
ผีปู่ผีย่า
ผีปู่ผีย่า
ผีตาผียาย
ผีตาผียาย
จงมากิน
จงมากิน
ปัตโมสุโข
ปัทโมสุโข
จบ
ปู่ย่าตายายละ อิ่มหนำสำราญอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลาน สาธุโชคดีโชคดี สาธุ
อย่าทำให้มันเศร้าทำให้มันล่าเริงไว้
ได้ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
ทำให้เศร้า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ที่ไหนลาไหว
ไหว้พระไหว้พระไหว้พระ อังสัมมาสัมพุทโธมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุเรียบร้อยเป็นดับดีเป็นยตายาย เสร็จแล้ว ไปเดี๋ยวคันมาถวายพระเนอะ เดี๋ยวผมใส่ไปเองเดี๋ยวใส่ไปเอง